มาถึงจุดที่ต้องพิสูจน์ด้วยเอกสาร ไม่ใช่แค่คำพูด นี่คือประโยคที่สะท้อนสถานการณ์ล่าสุดของกรณีดราม่าที่ลากยาวในวงการหมอลำ ระหว่างศิลปินสาวชื่อดัง แพรวพราวแสงทอง กับข้อครหาว่า เธออาจมีพฤติกรรมไม่โปร่งใสเกี่ยวกับเงินบริจาคที่เคยรับเข้าบัญชีส่วนตัว รวมถึงมีการเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของเงินในภายหลัง ล่าสุด เพจ แม่นิกกี้ ซึ่งเป็นเพจที่เคยตั้งคำถาม และออกมาเปิดประเด็นอย่างต่อเนื่อง ก็ได้เคลื่อนไหวสำคัญ ด้วยการยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการถึง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้ว เรียบร้อย พร้อมโชว์หลักฐาน มีเลขรับเอกสารใต้โพสต์ ทนายวินยื่นเรื่องตรวจสอบกรณีเงินบริจาคเข้าบัญชีตัวเอง และใช้เงินบริจาคผิดวัตถุประสงค์ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้ว จัดให้ติ่งอีเขียวดิ้น พร้อมปิดท้ายโพสต์ด้วยประโยคเด็ดที่เป็นเหมือนการ ขีดเส้นใต้ว่า มีเลขรับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ทำจริง โพสต์นี้สร้างแรงสะเทือนในโซเชียลไม่น้อย หลายคอมเมนต์บอกชัดว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องเอาเรื่องนี้เข้าสู่ระบบอย่างเป็นทางการ และหยุดวาทกรรมแค่ในโลกออนไลน์ คอมเมนต์บางส่วนจากแฟนเพจ จัดให้อิมาลีหนักๆนะคะแม่ สะท้อนความไม่พอใจที่สะสมต่อพฤติกรรมของหมอลำสาวที่ถูกกล่าวหา เอฟ ซี มันก็เข้าข้างไม่ลืมหูลืมตากันเลย หลายคนวิจารณ์ว่าแฟนคลับของหมอลำสาวยังคงปกป้อง โดยไม่ดูข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แค่อธิบายว่าเปิดกางหลักฐาน statement ทุกอย่างก็จบ ความเห็นที่เรียกร้องให้มีการเปิดเผยเอกสารบัญชีให้สาธารณชนดู เพราะเมื่ออยู่ในกระแสข่าวย่อมต้องพร้อมตรวจสอบ เคยไปเตือนติ่งดีๆว่าอย่าดันทุรัง เดี๋ยวโดนรื้อย้อนหลัง โดนด่ายับเลย หลายคนแชร์ประสบการณ์ตรงว่าเคยโดนแฟนคลับไล่ด่า เพียงเพราะตั้งข้อสังเกตอย่างสุภาพ ยังจะไม่ยอมกางบัญชีอีกไหม สาบานสามนิ้วไม่ช่วยอะไร เรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลการเงินในอดีต โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับการบริจาค ข้อมูลที่เพจแม่นิกกี้ให้ไว้ระบุว่า มีการยื่นเรื่องโดย ทนายวิน ให้กรมการปกครองพิจารณาในสองประเด็นหลัก เงินบริจาคถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา ซึ่งหากไม่มีความโปร่งใส ก็อาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน หรือฉ้อโกงประชาชน การเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของการใช้เงินหลังรับบริจาคแล้ว ซึ่งอาจเข้าข่ายใช้เงินบริจาคผิดวัตถุประสงค์ หากไม่สามารถชี้แจงได้อย่างชัดเจน สังคมโซเชียลขณะนี้เรียกร้องให้ทีมของหมอลำสาว เปิดเอกสารหลักฐานสำคัญ สาม อย่าง statement บัญชีที่รับบริจาคจำนวนเงินที่ได้รับทั้งหมด การใช้จ่ายแต่ละรายการ โดยมีหลักฐานประกอบ ซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลชุดใดออกมาสู่สาธารณะ แม้จะมีแรงกดดันจากหลายฝ่าย การบริจาคเงินโดยมีการประกาศวัตถุประสงค์เฉพาะ แล้วภายหลังนำไปใช้อย่างอื่น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้บริจาค อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ฉ้อโกง หรือมาตรา สามร้อยสี่สิบสาม ฉ้อโกงประชาชน ขึ้นอยู่กับพฤติการ และการพิสูจน์เจตนา การเคลื่อนไหวของเพจแม่นิกกี้และทนายวินในครั้งนี้ อาจถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในคดี เพราะนอกจากเสียงในโซเชียลแล้ว เอกสารทางราชการคือสิ่งที่จะนำพาเรื่องเข้าสู่ระบบยุติธรรม และหากมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องจริง ย่อมไม่สามารถหลบหลีกความรับผิดได้ ขณะเดียวกัน หากหมอลำสาวสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองด้วยเอกสาร ก็ย่อมเป็นโอกาสล้างข้อครหาอย่างหมดจด ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอ ทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์ ทุกคำพูดดีๆ คือพลังสำคัญที่ทำให้เรายังเดินหน้าต่อ เราซาบซึ้งในทุกเสียงสะท้อน และขอแสดงความเคารพต่อทุกมุมมองของทุกฝ่าย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันอย่างมีสติและมีใจ